กิมฮุดชิ่ว ตอนฤทธิ์สัจจะเจ็ดคำ ประมุขเนียบหุ้นโกยชักขลุ่ยสีดำมาเมื่อมยาวกว่าหนึ่งเชี่ยออกมาจากแขนเสื้อยกขวาขึ้นแต่ริมฝีปากเสียงสดใสไพเราะปานล่องลอยจากสวรรค์ดังขึ้นทันที คีเคยริมรสเสียงอสูรสยบวิญญาณมาก่อนทราบว่าพอเสียงอสูรดังคนต้องกลายเป็นเคลิบเคลิ้มซึมเศร้าดุจกระซากศพเดินได้เท่านั้นที่จริงกี้คิดจะฟาดฝ่ามือออกไปไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเป่าขลุ่ยพิกลนี้ออกมาก่อกวน แต่ไม่ทันแล้วเสียงขลุ่ยอสูรคล้ายดังมีสสารพอชอนชัยเข้าโสตประสาทพละกำลังทั้งร่างต้องปราศนาการทันที คิดจะเกรงกำลังลมปราณไม่มีทางเป็นไปได้อีกแล้ว เสียงอสูรพันแปรเปลี่ยนไปจากเชื่องช้าเป็นรวดเร็วจากรวดเร็วกลับกลายเป็นเสียงเข่นฆ่าความรู้สึกของกี้แปรปวดไปตามเสียงขลุ่ยสีหน้าเปลี่ยนแปลไปมาไม่หยุดยั้ง แทบจะกรีดมือกวาดเท้าไร่ลำไม่มีปัญญาคุมบังคับตัวเองแล้ว เสียงขลุ่ยกลับกลายเป็นเสียงวิเวกหวาน กล่อมกล่าวจิตใจจนเคลิบเคลิ้มมีอุปทาน เงาร่างปรากฏขึ้นในห้วงสมองทีละคน เซี่ยวพิงเงี่ยมมุยหุนตุ้ยยี่แต่ละคนแย้มยิ้มจนหยาดเยิ้มแต่ละคนบิดกายยั่วยวนถึงกับเปลื้องเสื้อผ้ามาทีละชิ้นเปลื้องจนเปลือยเปล่า ขี้สิวกายเฮือกใหญ่ ไม่มีปัญญาแยกแยะออกว่าน่าเป็นมายาภาพหรือไม่ หากไม่ใช่อย่างเป็นทารกบริสุทธิ์ทั้งสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นอัจฉริยะ ต้องถูกมายาภาพหลอกหลอนนี้ก่อกวนให้น้ำเชื้อแห่งความกำหนัดทะลักออกจากร่างจนแห้งตายไปโดยง่ายดาย เหงื่อเย็นเยียบของกี้หลั่งไหลโทรมกายเพียงอาศัยความอดทนที่มีตามกำเนิด ต่อต้านกับเสียงอสูรที่ไม่มีปัญญาต่อต้านนี้ด้วยความยากลำบาก อย่างเชื่องช้าสติเริ่มเลอะเลือนเคลิบเคลิ้มรู้สึกมีร่างอวบอัดที่หอมกรุ่นโถมเข้ามาในอ้อมอก นั่นเป็นเซี่ยวพิงหรือมิใช่เป็นเงี่ยมมุยหุนเป็นตุ้ยยี่ เมื่อมีมายาภาพก่อเกิดจิตใจฟุ้งซ่านรันจวนจนลืมตัวเป็นครั้งแรกในชีวิตที่คีรู้สึกอวัยวะในร่างผิดปกติไม่มีปัญญาต่อต้านทนทานอีกใกล้จะถูกหมารสิงสู่หัวใจแล้ว ทันใดนั้นเสียงของลุงจีนอาวุโสที่เคยชี้แนะช่วยเหลือมาสองคราดังขึ้นอีกครั้ง โอมมณีตาสาประสงค์น้อยเพ่งสายตาไปที่กิมพุชชิวให้จดจ่อมารยาสูรจะสลายไปได้เอง คียกมือขวาขึ้นตามสัญชาตญาณรวบรวมสมาธิได้หลงเหลือเพ่งมองไป ในประกายแวววาวของฝ่ามือถึงกับมีพระพุทธรูปที่ในตาสีเขียวหนวดเครายาวกระโดดออกมาถึงสิบกว่าองค์ เพียงพริบตา มายาภาพสลายหายวับไปพระพุทธรูปจากประกายพลอยสลายหายไปด้วยแต่เสียงขลุ่ยที่วิเวกหวานปานสะบั้นวิญญาณยังคงดังอยู่ไม่ขาดหาย แต่คีที่สติสัมปชัญญะแจ่มใส ยังคงรู้สึกถูกเสียงขลุ่ยก่อกวนจิตใจจนสั่นสะท้านจึงครุ่นคิด มหาสมณะเอ่ยสอนวิธีให้แก่เราคีอีกเถิด มีเสียงทางลมปราณดังขึ้นกระทบโสตจริงๆจดจำสัจจะเจ็ดคำไว้คีส่งเสียงในใจสัจจะเจ็ดคำใดหรือ เสียงทางลมปราณดังกระทบโสตจนแจ่มใสชัดเจน ตอลอตอลอตอลอมิ คีต้องงุนงงทันทีเข้าใจว่านั่นเป็นภาษาบาลีตอนสวดมนต์ เสียงทางลมปราณหัวล่อกล่าวมาอีก ประสกน้อยลองกระทำตามวิธีนี้ไปประกันขู่ขวัญประมุขเนี้ยพุ่นโกยเตลิดนี้แน่นอน เสียงทางลมปราณแผ่วเบากว่าเดิมเมื่อบอกวิธีแก่ขี้แต่ขี้ยังคงได้ยินชัดเจนไม่ขาดสายสักครึ่งคำ จึงโพล่งถามใช้ได้หรือยายไม่ทดลองดูหรือ ตอนนั้นเสียงขลุ่ยอสูรของประมุขเนียบพุ่นโกยเปลี่ยนจังหวะอีกแล้ว มีอำนาจดุจกับกองทัพประจันบานเข็นฆ่ากันอย่างเหี้ยมอำมหิต ประมุขเนียบพุ่นโกยเกิดแตกโทรมกายแล้วทางหนึ่งเกรงกลางลมปราณภายในขึ้นเร่งเร้าเสียงขลุ่ยแต่ในใจครุ่นคิดด้วยความตระหนกอย่างใหญ่หลวง เห็นชัดว่าทารกใช้ไม่ได้แล้วไฉนไฟใกล้มอดดับกลับลุกโชติช่วงมาอีก สีหน้าของทารกยิ่งนานยิ่งคล้ายไม่มีเรื่องราวใดนั่นเป็นสาเหตุใดกันหรือ ได้ยินคีตวาดกองเฮ้ยฟังสัจจะเจ็ดคำของเสี่ยวเอี้ยดู ประมุขเนียบหุ่นโกยต้องตะลึงหลานทันที มันไม่ใช่กลัวสัจจะเจ็ดคำใดแต่มันไม่ยอมเชื่อถือเด็ดขาดคีที่ถูกเสียงอสูร สยบวิญญาณคุกคามอย่างรุนแรง ยังสามารถส่งเสียงมาได้อีก ขณะเวลานั้นคีกระทำตามคำบอกของมหาสมณะโดยส่งเสียงก้องกังวาน ตอลอตอลอตอลอมิ เรื่องพิกลปรากฏขึ้นกับสายตา ไหนเลยเป็นเพียงเรื่องพิกล นับว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่มีปัญญาคาดคิดคำนวณจริงๆอันดับแรกเสียงกระสุนของขุยชะงักหาย ที่เกิดตามมาคือ ประมุขเนียบพุ่นโกยและบุตรทั้งสองของมันพากันหายวับกับตา คีที่มีสติแจ่มใสถูกก่อกวนจนต้องตะลึงหลานไป แต่เข้าใจความเป็นจริงมาได้ในพริบตา พื้นมีคราบโลหิตเหลืออยู่ หยดเป็นทางจนไปไกลสุดสายตา ที่แท้ประมุขเนียบพุ่นโกยบอบช้ำภายในแล้ว ประมุขเนียบพุ่นโกยถูกสัจจะเจ็ดคำทำลายจนบอบช้ำสาหัสเตลิดหนีไป สัจจะเจ็ดคำที่ยิ่งใหญ่ สัจจะเจ็ดคำนี้เป็นความหมายใดกันแน่ กี้ในยามลิงโลดยินดีกลับต้องงุนงงไปแล้วด้วยพลังฝีมือของตนตอนนี้ ไม่มีปัญญาเชื่อถือได้สัจจะเจ็ดคำจะมีพลานุภาพยิ่งใหญ่ป่านนี้ กี้ส่งเสียงอย่างไร้เดียงสา หลวงจีนแป๊ะแปะบอกข้าพเจ้าสัจจะเจ็ดคำคือกาไล รอบข้างว่างเวิ้งว่างไหนเลยมีเงาร่างผู้คน ทุกแห่งหนเงียบวังเวงมีแต่เสียงคลื่นเสียงลมเท่านั้น คีไหนเลยจะทราบยอดคนที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังอาศัยปากของคีมาลบล้างมหันตภัยของยุทธจักรไปคราหนึ่งซึ่งความจริงแล้วตอนท่านสอนให้คีเปล่งสัจจะเจ็ดคำ ใช้ลมปราณภายในไร้สภาพที่สุดสูงกระแทกใส่ อวัยวะภายในของประมุขเนี้ยพุ่นโกยจนบอบช้ำไป แน่นอนประมุขเนี้ยพุ่นโกยย่อมไม่ล่วงรู้ความไหนนี้ คีแม้ไม่เข้าใจต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวแต่เชื่อมั่นสนิทใจสัจจะเจ็ดคำสามารถสยบเสียงขลุ่ยอสูรของประมุขเนียบพุ่นโกย คีแหงหน้ามองท้องฟ้าเป็นเวลาผ่านเที่ยงไปแล้ว จึงคิดจะกลับงักเอี้ยงก่อน เพราะออกมาเดินเล่นแต่เช้าตรู่ถึงกับเดินไกลสิบกว่าลี้โดยไม่รู้ตัวได้ แต่แล้วฉุกคิดอีกคราตอนนี้ยังห่างจากกำหนดเวลาชุมนุมอุนสุลาของประมุขนาคราพญายม ถึงสิบกว่าวันจับเจ้าอยู่ในนักเอี้ยงจะมีประโยชน์ใด ดังนั้นเองได้คิดถึงควรหาทางไปหาหงยี่ หรืออาจโชคดีพบกับสามีภรรยาแชซี่วงเอียและที่เจงเคียงกกอก็ไม่แน่ เมื่อความคิดเปลี่ยนไปจึงเดินตามเส้นทางเดิมต่อโดยไม่ย้อนกลับงักเอี้ยงอีกแล้ว คนที่ครุ่นคิดความในใจจนเคลิบเคลิ้มมักจะไม่สนใจกาลเวลาที่ผ่าน กี้เดินไปเดินมาจนอาทิตย์สนธยาม่านราตรีคลี่คลุมลงมา จึงรู้ตัวว่าเบื้องหน้าเป็นป่าทึบกว้างใหญ่ จึงถอนใจรำพึง ดูท่าคืนนี้ต้องนอนในป่าแล้ว คีเดินตามทางภูเขาเข้าไปในป่าทึบช้าๆพันเห็นที่เบื้องหน้ามีแสงไฟวูบขึ้นแวบหนึ่งจึงปิติยินดียิ่งเพราะมีแสงไฟย่อมมีบ้านคนให้พักอาศัย คีที่เดินทางทั้งวันหิวโหยจนท้องลั่นอยู่นานแล้วไม่เห็นแสงไฟยิ่งหิวกระหายไม่อาจทนทาน อย่างไรต้องหาอาหารมาประทังท้องสักเล็กน้อยให้ได้ คีเร่งฝีเท้าไปชั่วครู่เห็นที่เบื้องหน้าเป็นอารามหลังหนึ่งจริงๆ ต้องยิ่งปิติกว่าเดิมเพราะบรรพชิตย่อมมีจิตใจโอบอ้อมอารีกว่าคนธรรมดา ไหนเลยจะคาดเมื่อเข้าไปใกล้ถึงอาราม กลับมีเสียงอาวุธกระทบกันดังออกมา คีคำนึงด้วยความตื่นเต้นสงสัย ผู้ใดมาร่ารานบรรพชิตจนต้องต่อสู้กันหรือ เมื่อมาถึงอารามกอบกับจิตใจมั่นใจคุณธรรมไม่อาจไม่ดูให้รู้แน่ได้เมื่อเมื่อถึงหน้าซุ้มประตูเห็นปิดไว้สนิทแน่นเหนือซุ้มมีป้ายอักษรกักไล่อ่ำสามตัว จนตอนนี้จึงทราบที่แท้มาถึงอารามนางชี คีกระโดดปราดข้ามกำแพงเห็นที่ช่วงสองมีประกายอาวุธวูบวาบแวววับ เมื่อกระโดดอีกครั้งท่ารากเมฆพิ้วละเลี้ยวในยามวิกาล คล้ายด่างเป็นวิญญาณลอยและล่องก็ปาน ไม่มีภูตผีเทวดาล่วงรู้รอยตัวอยู่บนหลังคาอารามหลังหนึ่งในช่วงที่สอง แม้เป็นราตรีการปักแต่แสงดาวที่เลือนรางยังคงพอสังเกตออกว่าผู้ต่อสู้เป็นกันเป็นใครบ้าง ชายฉกรรจ์หกเจ็ดคนล้อมสตรีนางหนึ่งสตรีนางนั้นมีทีท่าใกล้จะเพลี่ยงพล้ำได้แต่ตั้งรับโดยร่อแร่เท่านั้น สตรีนางนั้นสวมผ้าผ่อนสีเขียวหันหลังให้กับคีสะบัดกระบี่ประกาย เขียวแวววาวออกต่อต้าน ดังนั้นคีไม่มีปัญญาเห็นชมหน้านางชัดเจน บรรดาชายฉกรรจ์เหล่านั้นวนเวียนเข้าผลัดเปลี่ยนกันจู่โจม ยิ่งเป็นฝ่ายมีเปรียบเต็มประตู การหักโหมของมันยิ่งเหี้ยมอำมหิตไม่ยอมออมมือ ดูท่าทีต่างใคร่จะรีบรวบรัดการต่อสู้ยุติโดยเร็ว คีดูโจทย์มีโทสะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงร่ำร้องในใจ ผู้คนตั้งมากหลายมารังแกอิสตรีนางเดียว ออกจากป่าเถื่อนไร้เหตุผลเกินไปแล้ว หลังจากคีได้รับเสียงทางลมปราณตักเตือนมาหลายครั้งไม่กล้าจะมีจิตใจต่อแยหาเรื่องราวอีก ยืนกระเฮี้ยนกระหือเป็นครู่ใหญ่ยังไม่ได้ลงมือไปจริงๆขณะเวลานั้นเองชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งที่สะบัดดาบแล้วยังประสานอาวุธลับซัดเข้าไปอีกล้วนเป็นเข็มอาบยาพิษเล็กละเอียดที่มีประกายสีคราม สตรีนางนั้นเหน็ดเหนื่อยจนหอบหายใจถี่เร็ว คับขันจนล่อแร่อยู่แล้ว ไหนเลยจะต่อต้านการลอบประทุของฝ่ายตรงข้ามได้ มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดจนโหยหวนถลาล้มลงกับพื้นไปชายฉกรรจ์อีกผู้หนึ่งตวัดดาบหัวตาของมันฟันใส่ไหล่ของสตรีนางนั้นทันที จนตอนนี้คีไม่อาจงอมือไม่เกี่ยวข้องด้วยแล้วโดยเฉพาะเห็นสตรีนางนั้นชัดตาว่าเป็นผู้ใด นางถึงกับเป็นผู้ยงเสียนจื้อเทพธิดาดอกพุตานโง่ใช้หุ่นแต่แปะบอนั่นเอง คีสำนึกเสียใจที่ลงมือช้าเกินไปจนแต้แปะบอต้องบาดเจ็บ กับการลอบประทุษคนในยามมิโทสะลืมเลือนความตั้งใจที่จะไม่ฆ่าคนไปหมดสิ้นนานแล้ว ถ้าร่างเมฆพิ้วละลิ้วคล้ายเป็นดาวตกจากฟ้าตะปบมือฝาอากาศลงมา พลังดัชนีห้าสายพุ่งออกมาจากกิมพุชชิวดุจเก่าทัน ดาบหัวตัดของชายฉกรรจ์ถูกชิงไปอย่างง่ายดาย กี้พอตะปบดาบมาได้ฟันฉาบเข้าใส่ชายฉกรรจ์ผู้นั้นอย่างดุดัน ชายฉกรรจ์เห็นกี้ใช้พลังดึงดูดจากอากาศกระชากอาวุธมัน ไปง่ายดายป่านนั้นต้องตระหนกจนขวัญหนีดีฟออยู่นานแล้วกระทั่งดาบฟันเข้ามายังไม่รู้ตัวว่าควรหลบหนีอีก คีที่มีความอำมหิตประดังรุนแรงฟันดาบไปหมายตัดศีรษะฝ่ายตรงข้ามล้างแค้นแต่ แต่แป๊บอก่อนมิคาดโง่ใช้โหส่งเสียงครวญครางจากพื้น คีไม่อาจฆ่าคน คีใจหายว่าแต่พลังการฝึกปรือตอนนี้ปล่อยออกร่างเข้าได้ตามความรู้สึกแล้ว จึงพลิกข้อมือซัดดาบหัวตัดพุ่งเข้าไปปักลงบนผนังกำแพง ลึกจนถึงด้าม บรรดาชายฉกรรจ์อื่นๆถูกไม้นี้ของคีขู่ขวัญจนตะลึงลาน แต่พวกมันไม่คิดจะวิ่งหนีเจ็ดแปดคนเหลียวมองกันไปมาคล้ายด่างรอคอยกระไลอยู่ คีไหนเลยแยแส ชายฉกรรจ์เหล่านี้ในสายตารีบปาดเข้าไปคุกเข่าข้างกายโง่ใช้หุ่นร่ำไห้เรียกแต่แป๊บอ วาจาที่มีมากมายประดังจนลำคอตีบตัน ไม่ทราบควรกล่าวเรื่องราวใดก่อน โง่ใช้หุ่นพุ่งพล่านจนเสียงสั่นสะท้าน ทารกของเรา ลำคอด่างตีบตันจนไม่อาจส่งเสียงเช่นกัน จนครู่ใหญ่ให้หลังกี้กลั้นน้ำตาถาม แปบอให้ข้าเจ้าเสือกสายเหล่าร้ายไปแล้วค่อยว่ากล่าวสนทนากันเถิด โง่ชัยงุนกล่าว อย่าทำร้ายพวกมันสามารถถามได้ความไฉนทราบที่เร่งกายของเราก็ปล่อยพวกมันไปเถิด ขี้ประคองโง่ชัยหุนขึ้นนั่งก่อนแล้วหันไปตวาด เฮ้ยต้องการชีวิตจงบอกมาผู้ใดใช้พวกท่านมารังแกคนหรือ ชายฉกรรจ์ทั้งหลายเหลียวมองกันอีกครา ไม่มีผู้ใดส่งเสียงตอบโต้ขี้จึงตวาดด้วยโทสะ ไฉนทราบที่อยู่ของแต้แป๊บอเรา ยังคงไม่มีผู้คนตอบมา ขี้สึกควับเข้าคว้าอกเสื้อคนผู้หนึ่ง ผู้นั้นคำรามเสียงโหยหวนเหงื่อการแตกโสมทั้งร่างเงยหน้าขึ้นอ้าปากเต็มที่แลบลิ้นของมันออกมาอีกด้วยที่แท้ปลายลิ้นถูกตัดจนเหลือเพียงโคน ดูคนอื่นๆที่พากันอ้าปากแลบลิ้นต่างถูกตัดปลายลิ้นจนเป็นใบ้ไปทั้งสิ้น คีต้องครุ่นคิดด้วยความหวาดหวั่น ผู้ใดจึงมีจิตใจเหี้ยมอำมหิตปานนี้หรือ ผู้ยงเสียนจื้อก็เห็นเช่นกัน นางรีบกล่าว คีถามไม่ได้ความแล้วปล่อยพวกมันไปเถิด คีโผศีรษะรับคำ นับว่าปราณีต่อพวกมันเกินไป แล้วหันมาตวาดเสียงเกลี้ยกล่อม พวกท่านแม้เป็นใบ้ต้องไม่ใช่หูหนวกแน่เงียบแปะบอของเราแทบเสียชีวิตกับมือของพวกท่านแต่สลายความแค้นมาเป็นพระคุณอภัยไว้ชีวิตแก่พวกท่านหากยังมีหัวใจของมนุษย์อยู่บ้างต้องอับอายจนแทรกแผ่นดินหนีไปแล้ว ชายการเจ็ดแปดคนก้มศีรษะต่ำด้วยทีท่ารันทดหดหู่จริงๆคล้ายมีวาจาแต่ยากจะบ่งบอกก็ปาน คีกังวลอาการของแป้บอจะกำเริบ ไม่ต้องการว่ากล่าวให้มากความแค่เสียงตวาให้พวกมันใส่หัว ชายการเหล่านั้นพันคุกเข่าโครมลงไปโค้งศีรษะให้แก่โง่ใช้หุ้นสิบกว่าครั้ง จึงลุกขึ้นเดินเบาๆออกจากอาราม คีสะทกสะท้อนจนถอนใจกำหนึ่ง แสดงว่าพวกนี้ถูกผู้อื่นบงการบังคับดีที่แป๊บอสั่งเราไม่อาจฆ่าคนมิเช่นนั้นต้องสร้างความผิดที่อุกฤษอีกแล้ว คีอุ้มโง่ใช้หุ้นจากพื้นขณะเวลานั้นมีแสงไฟกระจายสว่างไสวกว่าเดิมที่แท้ประตูอารามถูกเปิดออกมีนางชีไหวกลางคนโดยเคียงคู่กันมาสองคน นางชีทั้งสองกล่าวต่อคี โชคดีที่ประสบน้อยมาทันเวลาอารามของอาตมาจึงรอดพ้นอันตรายที่ต้องพินาศยับเยินไป คีถลึงตามองนางชีทั้งสองด้วยอารมณ์ขุ่นมัว เพราะจิตใจทารกยังไม่กลายหมดสิ้นในความคิดที่ไร้เดียงสาบรรดาชายกันหนีไปแล้วยังออกมาทำกะไร ตอนแป๊บอถูกล้อมจู่โจมฉะนั้นไม่ออกมาช่วยต่อสู้ กลัวตายจนหนีไปซ่อนในอารามไม่ออกมา งัวชัยคุ้นกล่าว เราโชคดีที่ได้ใต้ซื้อทั้งสองกรุณาดูแลช่วยเหลือเจ้าต้องขอพระคุณแทนเรา ที่แท้นางดูออกว่าสีหน้าขี้ไม่ถูกต้อง กลัวอย่างยิ่งจะก้าวร้าวล่วงเกินต่อนางชีทั้งสอง คีจึงจำแค่นเสียงขอบคุณนางชีทั้งสองคำหนึ่ง นางชีทั้งสองพาคีเข้าไปในห้องข้างอารามใหญ่ภายในเป็นห้องเงียบสงบที่สะอาดไม่มีฝุ่นละอองเลย คีทราบนั่นคือห้องพักของแต้แป๊บอ วางโง่ใช้หุ้นลงบนเตียงที่มีผ้าขาวสะอาดเพ่งมองอีกครั้งเห็นเท้าขวาที่สวมกางเกงขายาวของนางบวมจนแดงฉานแล้วมันเกิดความหดหู่จนถามเสียงเครือ แป๊บอรู้สึกอย่างไรบ้าง ผู้ยงเสียนจื้อถอนใจตอบ ถูกอาวุธลับอาบยาพิษเท้าข้างนี้น่ากลัวรักษาไม่อยู่แล้ว ฉะไหนท่านฉะไหนไม่บอกแต่แรกนะหากบอกแต่แรกยายไม่ใช่มีหลายคนต้องเสียชีวิตเพราะเรา แปบอออกจากเมตตาการุณเกินไป ไหนเลยกล้ารับคำเมตตาการุณเพียงแต่ว่าชดใช้บาปกรรมความผิดในเก่าก่อนไปบ้างเท่านั้น แปบอเป็นคนดีไม่สมควรกล่าววาจาเยี่ยงนี้ เด็กโง่เขลาการก่อนที่เราออกประกอบวีรกรรมกับสามีผู้ล่วงลับแต้คุณมิทราบมีชนชาวยุทธจักรมากมายเพียงใดที่ตายในขวานเหล็กกระสวย เงินของมันเราไม่สามารถเตือนให้มันลดทอนบาปกรรมการฆ่าฟันลงบ้าง จึง วันนี้ถูกกรรมตามสนองด้วยอาวุธลับอาบยาพิษมันที่รู้จักแต่กระทำตาม ความพอใจของอารมณ์ตอนนั้นจึงมีบั้นปลายที่ศีรษะหลุดจากบ่าตายอย่างสยดสยองหน้าหนาด แปบอ ไม่ต้องเสียใจเราแม้ไม่ได้ปลงผมครองผ้ากาสาวพัสแต่อุทิศตัวไว้ในสาปันสงฆ์แล้วแต่ละวันสวดมนต์ภาวนาสำนึกเสียใจต่อเรื่องราวในหนหลัง เห็นเรื่องราวทั้งหลายไร้ความหมายไปนานแล้ว แปบอ เด็กโง่เขลาไม่ต้องร่ำไห้เราทราบเจ้ามีวาจามากหลายจะบอกเล่าแก่เรา หากสามารถระงับโลหิตปากแผลก่อนค่อยสนทนายังไม่สาย ขี้โผศีรษะถลกกางเกงโง่ใช้หุ้นขึ้นเห็นบนกระดูกหัวเข่ามีจุดดำๆอยู่ถึงสิบกว่าจุดโลหิตไหลออกมาเป็นทาง โง่ใช้หุ้นถอนใจ อาวุธลับอาบยาพิษนี้เล็กละเอียดปานขนวัวจึงมีชื่อเข็มขนวัว มันเป็นอาวุธลับที่ฝ่ายธรรมะเหยียดหยามชิงชังฝ่ายธรรมห้ามใช้เด็ดขาดคาดคิดไม่ถึง ชายกลายเป็นบ้ายที่ถูกใช้สอยเหล่านี้จะใช้อาวุธลับเช่นนี้ได้ อ่าร้ายกาจปานนี้หรือมีทางรักษาพยาบาลหรือไม่ โชคดีที่เราแป๊บอรอบรู้เรื่องยาพิษและอาวุธลับในตัวมียาขจัดพิษและอาวุธลับติดอยู่เสมอ แม้พิการแต่ไม่ต้องตายหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นไหนเลยมีชีวิตได้ ขี้พอฝังว่าแป๊บอต้องพิการเจ็บช้ำรันทดจนน้ำตาหลั่งไหลกล่าวเสียงเกลือ ผู้หลานเข้าใจธรรมชาติที่สร้างสรรพสิ่งใดๆต้องมีขมการในที ขอเพียงมีวิธีขจัดพิษนี้ข้าเจ้าขี้แม้ด้านด้นถึงขอบฟ้าเขาเขียว ก็ต้องหาทางรักษาแป๊บอให้ทุเลาเป็นปกติมา โง่ใจหุ่นฝืนยิ้มตอบ เข็มขนวัวรวมพิษร้อนที่สุดในแผ่นดินหลอมละลายเข้าไปที่ปลายเข็มนอกจากมีสุดเย็นขจัดพิษร้อนไปได้จึงมีหวังทุเลาเป็นปกติมา ขี้ฉุกใจได้คิดโปร่งเบา ฟังว่ายาเย็นที่สุดไม่มีใดเกินเขาเลียงผากับนอแรดมิทราบใช่หรือไม่ เขาเลียงผากับนอแรดแม้สุดเย็นแต่หากไม่นานปีเท่าที่ควร ยังคงไม่มีสรรพคุณด่างหวัง ต้องนานเท่าใดจึงเท่าที่ควรหรือ อย่างน้อยห้าร้อยปี หากแม้มีมุกนอแรดพันปีเล่า ในนอแรดมีไข่มุกเกิดขึ้นไหนเลยเพียงพันปีเท่านั้นหากมีของนี้พิษใดๆก็ขจัดได้โดยง่ายได้ คีร้องด้วยความลิงโลดยินดีรีบปลดถุงหนังออกจากเอวเทไข่มุกนอแรดพันปีที่ได้จากถ้ำช้างจีนต่างของนักราพญายมมา โง่ใช้หุ้นที่รู้จักของนางเพียงกวาดตามองก็ต้องโพล่งขึ้นมีของพิเศษไม่อาจหาในแผ่นดินเช่นนี้เท้าของเราแป๊บอรักษาเป็นปกติได้แล้ว อาฮะรักษาด้วยวิธีใดหรือ คลึงไข่มุกไปที่ปากแผลของเราเมื่อมันดูดพิษออกมา เข็มขนวัวก็จะถูกดึงดูดหลุดออกจากร่างเช่นกันอาการไม่เกินสามวันก็ทุเลาได้ แล้วสั่งให้คีไปหยิบขวดหยกขาวจากกล่องไม้ที่ซ่อนอยู่ในตู้ข้างผนังบอกวิธีใช้โดยละเอียด คีไหนเลยกล้าหลีรอรีบกระทำตามคำบอก และเป็นที่ประหลาดจริงๆคืนไข่มุกนอแรดพันปีที่ปากแผลชั่วครู่อาการบวมช้ำสลายไป โลหิตพิษไหลออกจากจุดดำเล็กๆทั้งสิบกว่าจุด อยู่ไม่ขาดสายพร้อมกันนั้นเข็มพิษประกายสีขาวแวววาวอีกสิบกว่าเล่มถูกดูดไหลตามโลหิตพิษออกมาหมดสิ้น ทันใดนั้นโง่ใช้หุ่นสถานขึ้นเฮือกใหญ่ ตัวสั่นและเล็กดุดกับทนความเจ็บปวดทรมานสุดแสนสาหัสชั่วครู่จึงส่งเสียงสะท้าน เด็กเอ้ยลำบากต่อเจ้ามากเทปยาผงในขวดยกบนปากแผลก็ไม่เป็นไรแล้ว คีรีบกระทำตามคำบอกเมื่อเรียบร้อยถามดูท่าแป๊ะบอเจ็บปวดทรมานยิ่งหรือ เข็มขนวัวทะลุผิวออกมาย่อมมีความเจ็บปวดอยู่บ้างแต่ไม่เท่าใดนักดอก แป๊ะบอใกล้เหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่งหรือเสียโลหิตบาดเจ็บต่อสู้เป็นครึ่งคืนเหล่าแป๊ะบอไม่มีปัญญาทนทานอยู่จริงๆอย่างนั้นหลับพักผ่อนเถิด ที่จริงกี้มีวาจามากหลายต้องการบอกเล่า แต่เห็นนางอ่อนล้าจนละโหยป่านนั้นจำต้องสะกดกลั้นไว้ในใจ รอวันพรุ่งนางทุเลาค่อยบอกเล่ากัน โง่ใช้หุ้นใกล้ด่างสังเกตความในใจกี้ออก จึงกล่าวเบาๆเชื่อว่าวันพรุ่งอาการของเราทุเลาเป็นปกติได้ตอนนั้นเราก็มีวาจาสำคัญบอกเล่ามาเถิดนอนในอ้อมอกแป้บอเราสองไม่ได้สนิทสนมกันนานแล้ว จบคำอ้าแขนรวบร่างคีเข้าไว้ในอ้อมอก แสดงความรักของมารดาที่ยิ่งใหญ่ออกมาพร้อมกับน้ำตาแห่งความสะทกสะท้อน คียิ่งปวดแปลบใจราวถูกกรีดเฉือนแต่เนื่องจากผ่านพยันอันตรายทุกทรมานมามากหลายมิใช่เป็นทารกไม่รู้ความดังเมื่อครั้งก่อนพยายามกลั้นน้ำตาไว้กลัวจะสะกิดความเศร้าเสียใจของแป้บอให้เกิดขึ้นอีก ดังนั้นเองโง่ใช้หุ่นหลับไปทั้งน้ำตาด้วยความอ่อนล้าระหย คีที่มีความในใจ หนักอึ้งไหนเลยข่มตาหลับได้แต่ยังคงซบในอ้อมอกโง่ใช้หุ้นปริมตาหลงดื่มด่ำความรักของมารดาที่ไม่เคยได้ลิ้มมาเลยแต่เยาว์วัยตอนนั้นคีมีความอบอุ่นจนอิ่มเอิบยิ่งแต่ทว่านั่นเป็นเพียงหลอกลวงตัวเอง หลีกหนีจากความเป็นจริงดอก แต่เมื่อจิตใจเยือกเย็นความคิดต้องกระเจิดกระเจิงจนฟุ้งซ่านอีกคราแสดงว่าแป้บออโหสิแก่ตนนางไม่ถือว่าตนเป็นศัตรูฆ่าสามีอีกแล้ว แต่ฆาตกรที่ฆ่าแต้แป๊ะแปะเป็นผู้ใดกันแน่ จากข้อมูลที่ยืนยันมาแต้แป๊ะแปะต้องกินยาเม็ดสร้างซิมอีอย่างแน่ชัด ท่านย่อมไม่ใช่ศัตรูของตระกูลชื่อแต่เมื่อแป๊ะแปะถูกทำร้ายกี้อย่างไรก็ต้องรับภาระไว้ไม่อาจไปเบี่ยงปฏิเสธได้ ไม่อาจยกเหตุผลใดว่ากล่าวแก้ตัวได้เด็ดขาด สำหรับเซี่ยวพิงนางตอนนี้ถูกกุ้ยอุ๋ยบูสิง จับกุมไว้จริงหรือไม่ แต่แป๊ะบอหลบหนีมาสำรวมในหลามกักไล่อ่ำไม่มีผู้ใดทราบ ฉะไหนพวกเหล่าร้ายจึงบุกรุกมาหลังขวานแสดงว่าเซี่ยวพิงต้องถูกคนใช้เป็นเครื่องมือ นางที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาต้องบอกที่อยู่ของมารดาแก่กุ้ยอุ๋ยปูสิง คีคิดถึงตอนนี้ใกล้แหวกเมฆหนาทึบออกเห็นแสงสว่างจิตใจกระจ่างแจ่มใสอีกมากหลาย เซี่ยวพิงหลงกลผู้อื่นอย่างแน่นอน คีพอนึกถึงเซี่ยวพิงที่ตกอยู่ในหมู่มารอันชั่วร้ายต้องเสียวกายด้วยความหนาวเหน็บร่ำร้องในใจ แป๊บอเอ่ยไม่บอกกับท่านแล้วคีกิ่งเกรงเมื่อท่านทราบข่าวร้ายกระวนกระวายจนเจ็บปวดไปคีก็ยิ่งอากตัญญูกว่าเดิมแล้ว คีขบกรามแนบแน่นดวงตาเป็นประกายแวววาวตกลงใจเด็ดเดี่ยวหลังจากเรื่องราวในกุนสัวเสร็จสิ้นจะเสียชีวิตโดยไม่อาลัยความตายช่วยเซี่ยวพิงออกมาให้ได้ เมื่อตกลงใจมีความเยือกเย็นแจ่มใสกว่าเดิมมากหลายการตากตรำที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน รู้สึกอ่อนล้าจนละหวยก็ได้ได้หลับพักผ่อนบ้างแล้ว แต่ทว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่เทียมฟ้าติดตาม มาในห้วงสมองต้องครุ่นคิดจนใจสั่นสะท้านอีกครา จดหมายกระดาษเปล่าไม่มีอักษร คนในโลงชื่อกึ่งผู้ฝากจดหมายกระดาษเปล่าเป็นใครหรือ พร้อมกันนั้นจดหมายกระดาษเปล่าอาจจะคลี่คลายปริศนาของหนึ่งสัวจู ประมุขหญิงก็ได้ สองท่านนั้นใช่บิดามารดากี้หรือไม่หากแม้นใช่ จดหมายกระดาษเปล่าชื่อกึ่งในสุดกี้ละเมอขึ้นเบาๆ พันถูกเสียงร้องด้วยความตระหนกปลุกให้ตกใจตื่น คีลืมตามอง แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในม่านหน้าต่างสาดส่องบนใบหน้าที่ผิดปกติของโง่ใช้หุ่นและเห็นนางนั่งที่หัวเตียง เบิกตาแตกตื่นสงสัยเจ็บช้ำรันทดจ้องมองมาที่คีแน่วนิ่ง คีตระหนกจนผุดลุกขึ้นนั่งรีบถามไป แปบอท่านร่ำไห้อีกแล้วหรือ โง่ชัยหุนคล้ายถูกความรู้สึกผิดปกติ จู่โจมจิตใจจนบอบช้ำไม่อาจสะกดกั้นความพุ่งพล่านรันทดได้อีกคว้าสองมือกี้บีบไว้แนบแน่นถามเสียงสะท้าน เจ้าละเมอเรื่องอันใดหรือ อาที่แท้ข้าพเจ้าละเมอคำละเมอจะจำได้อย่างไรกัน เจ้าละเมอถึงจดหมายกระดาษเปล่า กี้ใจเต้นระทึกมิทันตอบโต้โง่ชัยหุนคล้ายเร่งร้อนไม่อาจทนรอรีบถามอีก ชื่อกึงเป็นผู้ใดเจ้ารู้จักชื่อกึงหรือ คีจึงรีบล้วงจดหมายที่คนในโลงชื่อกึงฝากมาประคองให้โง่ใช้หุนอย่างนอบน้อม โง่ใช้หุนพอดึงออกดูแวบหนึ่งน้ำตาหลั่งไหลปานทำนบถลายสามเสียงเครือ เจ้าได้จดหมายฉบับนี้จากที่ใดหรือ คีเห็นสีหน้าท่าทีของโง่ใช้หุนเข้าใจเรื่องราวมากกว่าครึ่งแล้ว จึงบอกเล่าเรื่องของคนในโหลงชื่อกึ่งไปด้วยเสียงสั่นสะท้าน คีตอนนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดแล้วเสือกซื่นถาม ชื่อกึ่งเป็นผู้ใดหรือ เตียเตียของเจ้า จดหมายกระดาษเปล่าเป็นความหมายใดกันหรือ โง่ชัยหุนคว้าตัวคีมาโอบรัดไว้เปล่งเสียงร่ำไห้ตอบ เป็นความหมายว่าตีเตียเจ้าตายแล้ว คีที่ได้ทราบข่าวร้ายโดยไม่คาดหมายคล้ายด่างถูกสายฟ้าฟาดตะลึงหลานจนซึมเศร้าทันที บิดาผู้ให้กำเนิดทนทรมานอยู่ในหวังหิวมึงเก่ง นับว่าเสียแทงใจกี้จนปวดแผลไม่อาจทนทานอยู่แล้ว อย่าว่าแต่เพิ่งทราบชาติกำเนิด บิดาถึงกับตายไปหัวใจเล็กๆของกี้ ไหนเลยทนการกระทบกระเทือนเช่นนี้ได้เจ็บปวดใจจนน้ำตาหลั่งไหลตัวอ่อนระทวยสลบไป หมูใช้หุ่นเรียก ขี้ขี้พร้อมทั้งปฐมพยาบาลอย่างเร่งร้อน